กราบสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ช่องไอเซฟแจ้งความหลอนและ Mister Gay ด้วยนะครับวูฮู้ วันนี้จะมาเล่นเกมข้าคือที่หนึ่งนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ของผมก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ Discord เนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นสามด่านนะครับ ก็คือ ด่านลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ทีมปะทะทีมมันก็ตัวต่อตัวนะครับ สำหรับใครที่ยังมองไม่เห็นนะครับ ผมก็จะวงให้นะครับ นี่ ซึ่งเกมนี้ก็อัปเดตหลายรอบแล้วผมไม่ได้เข้ามานานนะครับ ก่อน ก่อนทำอย่างอื่นนะครับ เราต้องไปดู skin นะครับ ที่มีรูปตกใจอยู่ รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ skin นะครับ แต่จะเป็นผิวหนังนะครับ ไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะ แต่ว่ามันคือผิวหนังอะ ลองกดเข้ามาดู กดเข้ามาดูแล้วมีอะไรใหม่ๆงั้นเหรอ ตัวพวกนี้ผมก็มีแล้ว อ้อ นี่ไงพวกตัวใหม่ๆเนี่ย ซันต้า ผมมีตังค์ไม่พอนะครับ เพราะว่าผมจะซื้อซันต้าราคาเอ้ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอเคผมขาด เพราะฉะนั้นผมก็จะมาใช้ตัวนี้นะครับ หนุ่มธุรกิจชุดดำนะครับ มาเฟียหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค ถ้าพร้อมมันก็ไปดูกันเลย โอเคมาแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะโดนต่อยกันอย่างนี้ ต่อยไม่โดน ต่อยไม่โดนไม่เป็นไร แต่เตะโดน เตะขา เตะตัด เตะตัดขารู้จักไหมท่าเนี้ย ต่อยแม่มเลย เอออย่าต่อยกูนะ เออบินได้แล้วหนึ่งคน นี่มันนางเอกในเรื่องสควิดเกมชื่ออะไรไม่รู้ แต่จำได้แค่ว่าศูนย์หกเจ็ด โอเคถ้า finisher มาละ finisher ไปเลยหนึ่งตัว เออกูโดนต่อยไม่เป็นไร โอ้โอ้ยกูตัวเตะกูยังไม่ได้ต่อยเลย อืมอืม เตะกูเยอะเหรอมึงไปตุยซะมึง มูฮ่าฮ่า โอ้วันที่ห้าเราได้ตังพันห้านะครับ อู้มีตังพอที่จะซื้อตัวแล้ว เอ๋มา เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเวลาซื้อซันตาโค้ดนะครับทุกคน มา ซื้อมาเลย ว่าแต่มันถึงวันคริสต์มาสยังอะน่าจะยัง โอเคต่อไปครับทีมปะทะทีม โอเค เราได้ทำการเจอกับเอ่อเจ้าหน้าที่สามเหลี่ยมจาก Squid Game นะครับ ไอ้นี่มันติดครับผมเลยจะช่วยมันออกนะครับ โดยการที่ผมจะเตะให้มันกระเด็น นะครับ ผมลองแบบนี้ทุกทีนะครับ ถ้าเกิดว่าผมสามารถเตะให้มันกระเด็นได้เนี่ย มันจะหลุดออกจากการพันธุกรรม คืนชีพด่วนๆ กูยังไม่ตาย กูกลับมาแล้วโอ้เพื่อนเตะกระเด็นไปแล้วเหรอก็กดเตะมึงหน่อยนะ โอ้เตะโดนเพื่อนตัวเองแต่ไม่เป็นไรได้ค่า ค่าพลังมา stun stun เออไม่โดนไม่โดน อืมนี่ finisher มาแล้วว่ะ finisher หลบไปเพื่อน เพื่อนเราเกือบโดนแล้วไง อ้า อ้าวอ้าว โดนเพื่อนกู เออ โดนทั้งเพื่อนโดนทั้งไอ้นี่ เออเออได้ทา finisher แล้วกู มา มึงมาเลยเออโดนสองตัวดีครับ ด่านต่อไปครับตัวต่อตัวนั่นเอง มาแล้ว งือโดนต่อยไปก่อนหนึ่งรอบ วิ่งไป ลุกมามึงโดนต่อยอีกทีหนึ่งนะ มึงไม่ต้องลุกเลยกูเตะซ้ำต่อไปได้ท่า finisher แล้วไปไกลๆเลย <laughs> ทุกคนครับผมได้ ผมผมได้อะไรนะ ผมได้สนับมือเป็นมวมไอเป็นนวมเป็นมวมอะไรก่อน นวมสีน้ำเงินนะแต่ผมชอบสีแดงอะ่ะไม่เป็นไรอันนี้อันใหม่นะครับบวกพลังสิบหมัดพันหนึ่ง จัดมาครับพี่น้อง อยู่ในหมวดหมู่หายากด้วยนะครับ หมู่หาหาเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ